ก็จะมีโอกาสของผู้นำคนใหม่ของแต่ละประเทศไปแสดงจุดยืนไปแสดงวิสัยทัศน์นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้ก็จังหวะเวลา ก็เหมาะ
พอดีเลย
กับรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะไป แสดงวิสัยทัศน์ใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเวทีนะฮะ
ค่ะ
ที่ ประเทศไทยคงจะต้อง ระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการแสดงวิสัยทัศน์ใหม่ๆ นะครับ
ค่ะ
ให้กับสมาชิกของสหประชาชาติซึ่งถ้าทำได้ดีเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ได้รับการยอมรับเร็วนะครับแล้วก็ อาจจะได้รับการตอบรับอะไร ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ
อืม
ครับปีนี้
ค่ะ
การประชุมก็จะเน้น นะครับเรื่องการถกเถียงกันในเรื่องการสร้างความ เข้าใจความมั่นใจความไว้วางใจ กันในระบบโลกใหม่หลังจากที่เกิดขัดแย้งมานาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การค้าการลงทุนเรื่องโควิดแล้วก็เรื่องสงครามในยูเครนนะครับปีนี้ นอกเหนือไปจาก ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาแบบยั่งยืนแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพนะครับสร้างความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สร้างความเข้าใจใหม่
ค่ะ
ให้กับบรรดาประเทศต่างๆซึ่งขณะนี้ถูกแบ่งก็เป็นฝักเป็นฝ่ายเยอะนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับการถกเถียงกันในปีนี้ก็คงจะได้เห็นอาจจะแนวทางใหม่ๆนะครับที่จะประกาศสู่ความปรองดองซึ่งก็จะเหมาะกับเงื่อนไขของประเทศไทยนะครับแล้วก็เราก็อาจจะสามารถยกตัวอย่างได้นะครับว่าเราก็ได้ขยับก้าวเคลื่อนไปสู่ความขัดแย้ง จากความขัดแย้งเดิมไปแล้วนะครับจะไปสู่ความขัดแย้งใหม่หรือไม่ก็ยังไม่มีใครบอกได้แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับจากนานาชาติดีนะครับว่าประเทศไทยได้ขยับไปข้างหน้าครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วผู้นำเราที่จะไปประชุมครั้งนี้คือคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยอาจารย์คิดว่าในเรื่องวิสัยทัศน์เนี่ย มันควรจะบรรจุไปด้วยเรื่องอะไรที่จะได้ไปแสดงวิสัยทัศน์บ้างคะอาจารย์
ครับจริงๆทุกคนอยากจะฟังว่าโลกจะฟื้น นะครับแล้วก็แน่นอนท่านรัฐมนตรีคนใหม่ก็มีความสามารถ ปีประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาภาคธุรกิจเอกชนอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเอามุมมองนั้น นะครับเป็นพื้นฐานนะครับไปผลักดันให้เกิด ข้อคิดใหม่ๆนะครับข้อตกลงอะไรใหม่ๆของสหประชาชาติก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็แน่นอนนะครับใน อาเซียน
ค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเมียนมานะครับ
ค่ะอาจารย์
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆประเทศไทยรัฐบาลที่ผ่านมาก็ได้ วาง พื้นฐานที่จะคุยกับทุกฝ่ายได้แล้วนะครับขณะนี้ก็ถือว่า ทุกกลุ่ม ในเมียนมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ ต้องการที่จะให้ไทยเป็นคนประสานงานในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ เจรจาหยุดยิงนะครับแล้วก็ นำไปสู่การช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมในรูป ในระดับที่สูงขึ้นอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
อืม
เพิ่มเติมไปจากเรื่องการขัดแย้งของจีนกับสหรัฐในเรื่องไต้หวันในเรื่องเกาหลีเหนือนะครับซึ่งหลายๆประเทศก็คงจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่เรื่องเมียนมาเนี่ยเราจะยังมีจุดยืนเฉพาะพิเศษจริงๆที่ประเทศอื่นทำไม่ได้ครับ
ค่ะ พิเศษยังไงคะอาจารย์จุดยืนของเรา
จุดยืนของเราเป็นจุดยืนซึ่งทุกฝ่าย นะครับ ในเมียนมาขอให้เราช่วยประสานงานในการที่จะพูดคุยนะครับเราได้เข้าไปพบกับนางองซานซูจีของฝั่งประชาธิปไตยเราได้
อา ค่ะ
มีการแลกเปลี่ยนกับฝ่ายทหารเรามีความสัมพันธ์ดีกับชนกลุ่มน้อย10 กว่ากลุ่มที่ติดอาวุธต่อสู้กัน
อืม
ที่ดีก็หมายความว่าเราพยายามยับยั้งไม่ให้เขาใช้พื้นที่ของเราเป็นแหล่งซ่องสุมเป็นแหล่งส่งกำลังบำรุงนะครับและทุกฝ่ายก็ยอมรับว่าประเทศไทยก็อยู่ตรงกลางๆเรื่องนี้ประธานอาเซียนหลายหลายประเทศเมื่อ
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาก็ล้มเหลวนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะครับอดีต ปลัดกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์เป็นคนพูดนะครับว่าในที่สุดแล้วมีประเทศไทยประเทศเดียวขณะนี้ที่ดูเหมือนกับว่าจะสามารถเชื่อมโยงแล้วก็ทำทุกอย่างได้ค่อนข้างดีกว่าหลายประเทศเท่าที่ผ่านมาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็เอาตรงนี้ฮะไปขยายผล
ค่ะ
แล้วก็ในสหประชาชาติเพื่อเสนอให้มีการเจรจาหยุดยิงแล้วก็การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมก็ได้เพื่อสกัดไม่ให้เกิดการทะลักเข้ามาแล้วก็หาทางออกให้กับอาเซียนด้วยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ชัดเจนนะครับว่าเราทำคู่ขนานแล้วก็ทำเพื่อช่วยเหลืออาเซียนแล้วก็ทำในกรอบของอาเซียนครับ
อืม ค่ะอาจารย์